สวัสดีครับมื้อนี้จะพาไปเบิ่งสุ่มสอนนครลุ่มเก่าครับที่เขาไล่ที
แม่นบ่
ไป
เขาไล่ไปใส่วะ
ไล่พูดไปแหย่ในป่ามันครับ
โอ้มันโดนซ่อนเนาะแต่ พี่สิเรียนดากบนมันกิ่งเนาะ
โอ้ยครับ
ว่าเขาไล่เด้เห็นได้
ไล่ที
เนี่ย
ดีครับ
เหลือแต่ซากเนี่ย โอ้แต่ที่ตวนซากเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไก่แม่ที่เด็ดครับแม่บักมาหล่อกับไอ้บวกกับสาย อันไหนก็
ซอเจษดา
ซอเจษดา ผู้ใดว่าผมบ่มีซอเจษดาเดี๋ยวมีใบรับรองสายพันธุ์ให้เบิ่งครับ เฮ็ดหยังครับนะ
โอ้ยังบุญ
ผู้พุ่มครับผู้ใดอยากได้พุ่มฟรีมันรักเอา
รักจะไหนขอเขาเจ้าให้อยู่
เนี่ย
นี่ครับแปลนปานเดินนะครับ ที่ตวนศาสตร์แต่เจ้าแม่ต้นโพนี่แหล้วเดี๋ยวนี้
ใช้แม่ซอเจษดา แม่ของผมอ่ะ นี่ครับ ตัวนี้แม่เท่าเยี่ยนะครับเท่าเยี่ย เท่าเยี่ยฝัก
โอ้ส่งยี่เอาเนี่ยเถอะ
ไข่
ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวส่งออกก่อน
ไข่ไม่กับไข่ ผู้ใดสนใจกะ ครับ มาเอาเด้อไข่ หน่วยละห้าบาท
ขายถูกเลย พ่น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 
โอ้มาดูนี่ครับนี่นี่นี่ที่เด็ดเลย ผมบ่อยากพลาดเลย สองแม่นี่บอกตรงๆเลยว่า อีเข้านี่ ซอสเจษดานะครับ แม่นี่ นักเรียนนอกแม่นวะ
ว่าคู่กันคู่กัน
คู่กันโอ้ นี่ครับเดี๋ยวมันฟักผมจะลงแจก ผมจะลงแจกนะครับคู่หนึ่งครับผู้ใดอยากได้นี่ใช้พม่า ของซอสเจษดานี่ กดติดตามผมไปเลย
เป็นเป็นชั้นร้านชั้นร้านจะ
สลานเขาได้ตัวแม่มาดิ
ชั้นร้านไปเกี่ยว
ปลาเกียวนี่ตีชิปล้านนะครับ คุณบ่รู้จักดอกคุณบ่เคยเบิ่ง นะครับ
จักหลาเดียวเขาเคยเบิ่งมัน
เจ้
อ้าวบอกตัว
ผมหูจักซอสเจษดาพุ่มนี่ พุ่มนี่เขาบ่เอามันบ่นี่
เอาเอาเอาเขาจะเอาอยู่
เจ้ บ่เอาผมเมียนเอาก็ได้ครับอู้เบิ่งดูครับ
โอ้เพื่อนนะมีสลับดอกอีก
กีฬาเก่าครับ เรียบร้อยครับ เลือดมีดิน
เหลือแต่ซากครับ กองอายะเลยนะ
อันนี้เขาเอาไหมเนี่ย
อันนี้บ่เอาบ่เอา
เอาไปเอาใช่ไหม
อืม เก็บเก็บรถมาใส่เอาลำบก
เฮ้ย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 
อันนี้ได้การแล้วเนี่ยปั๊มไข่
ของใครเนี่ย
นั่นละนั่นละเอาไปเอาไป
ผมเฮ็ดไว้แล้วย่างนุ่มเลยงาน นะครับเรามา อันนี้เรามาเก็บซากกันนะครับ
เก็บตกเก็บตกเก็บซาก
อาจจะดูไม่นั่นครับดูพระไหมดูพระไหม
พูน เบิ่งพระพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเฝ้า
พระ
มือที่เขาไล่มือแรกครับเบิ่งเบิ่ง
เบอร์ นี่ครับ
สภาพคนครับ
สภาพ เออเขาไล่ทีมือแรกนะนี่ ตายประมาณ ตายประมาณร้อยกว่าตัวครับ ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับอยู่นี่คนคนกวางเป็นไงเลย แต่ว่าผมกับ อ่าไอ้ ไล่พินเล่าทำไปหลายอยู่ผมสามารถมีแบงไก่นุ่มให้ตอนนี้ หลายอยู่ครับประมาณยี่สิบกว่าตัว บ่บอกใคร
มาบอกไปแต่ว่าบอกไปบอกไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ลากศาสตร์นะครับ <laughs> เพราะไม่ใครลากศาสตร์ครับคนลากพุ่มครับ
มุนครับมุนไม่ ไม่ไล่พินครับเฮ็ด บ่คือหรอกครับคือคนนี่ละ
ค้อนไก่ค้อนไก่
อันนี้ ใครที่เคยมานะครับรู้เลยว่าลายพินเก่านะครับ ลายพินเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้จะได้เก็บภาพนางงาไว้อยู่ครับ
นะฮะ โอ้ ผู้ใดเคยมาซ้อมไก่น้ำเพิ่นกะเบิ่งได้เด้อครับ
นี่มองปั๊มไก่เก่าครับมองตีไก่เก่า
เออ บ่แม่นว่าหมู่เจ้าสิมา ซักเอาแต่ซ้อมเบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ด มันเมื่อยนะครับ
แต่ร้อยละสิบนึงเนาะ
เออ
ย่อมมันย่อมย่อมนึง
ได้สิบบาทเรื่องเที่ยวบ่จ่ายครับซุ่มอยู่ไกลกัน
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
อีเลยเนาะ
สูบไก่กันบอกกันบอกกันน้ำกันซ้ำ บ่เอามันบ่เอาบ่จ่าย